โอ้ เกตถ้าเกตเนี่ยนะ ไม่มี8 ฟุตนะครับเนี่ย สวัสดีครับผม จะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง YouTube เพทาย Channel มาครับวันนี้เราอยู่กับทีมงานใบบุญอีกเช่นเคยนะครับผม มารอบนี้ มีมาเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้อยู่กันครบแก๊งนะครับสี่ค่ายดังนะครับผม นะครับคันนี้ก็จะเป็นแมสซี่ 4708 นะครับ แมสซี่ 4708 คันนั้นก็จะเป็น Ford 7840 Turbo แล้วก็นู่นไกลๆนู่นครับผมนู่น คูโบต้า M8540 นะครับผม โอ้วันนี้ครบแก๊ง ยังเหลือจันเดียครับจันเดีย อ่ะ เดี๋ยวยังไม่ถึงรอบจานเดีย เดี๋ยวตามแมสซี่ไปดูก่อน เข้าต้นไม้แล้ว โอ้ฝุ่นตลบเลยครับผม ว้ายมึงไงเนี่ย แมสซี่ 4708 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ย สี่ค่ายดังเป็นไงล่ะสี่คันเลยครับวันนี้ นะครับจอห์นเดีย 5076E ไถหางบุกเบิกกันครับวันนี้โอ้โห คือเป็นตะมวนแท้ละครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> โอ้ โซเฟอร์บอกว่าไหวไหวไหวสู้ไหว จอห์นเดียร์นี่น้อยก็มูนะครับมื้อนี้76แรงม้า แต่ว่าใส่หางนี่กว้างก็มูนะครับผม หางสามโค้งหางสี่แต่ว่าดึงผานนี่ ดึงมาสุดฐานเลยครับ คันนี้ผานกว้างกว่าเพื่อนนะครับ เป็นได้ครับจอห์นเดียร์ ถึงเล็กแต่ใจใหญ่ว่าสั่นเพิ่นว่า ใส่เสียเขียวคือรถอีกตั้งหาก เมื่อกี้ยกมือส่งหัวใจให้ตากล้องอยู่เมื่อกี้ <laughs> คือเล่นกล้องเป็นแท้เจอกันเท่แรก เอา จวดเปล่า นะ ดูจอห์นเดียร์เราหน่อย เอา ไปหลบทางแสงหน่อย เมื่อกี้ถ่ายย้อนแสงไปหน่อย มาแล้วมาแล้ว โอ้ ไถเลิกขึ้นกันนะครับหางสาม โค้งหางสี่ ดูระยะผานครับ ระยะผานประมาณเมตรกว่า โอ้โหมันนี่เป็นตะมวนขนาดครับ พูดครับสองคันหนึ่งข้างล่าง เห็นปะ อาจจะย้อนแสงนะครับพูดครับคูโบต้ากับฟอร์ด ฮะ ข้างบนเป็นเมสซี่กับจอห์นเดียนะครับ โอ้ดินทรายครับไง เป็นไงครับสิปีใหม่แล้วเขาจะต้องไถหางสามกันอยู่เลยนะ <laughs> ไป เดี๋ยวพาไปชม คูโบต้าหน่อยเดี๋ยวเขาน้อยใจ <laughs> พี่ใส่ล่ะรถ มาดูคูโบต้ากันหน่อย โอ้ ไถอะไรนี่ลึกจังเลย เอาคือเกตไถพันละเลี้ยวอยู่ อ๋อเกตลบห้อยซะก่อนครับมันสูง เดี๋ยวเราไปถ่ายย้อนกลับมาดีกว่า ตอนนี้มันถ่ายมุมย้อนแสง อันนี้เป็นคูโบต้า M8540 นะครับ มาหอดยังก็จะสีแล้วแล้วครับพี่น้องเอ้ย ก็ว่าแล้วครับหลายคัน ฮะ เห็นชัดแท้บานนี่ นู่นครับพี่ใหญ่เรา 7840 6 สูบเทอร์โบ มาแล้วมาแล้ว สายดันได้ขั้นนี่ แอบป่ามาเลย โอ้ อัดดินเต็มใบมีดเลย นะครับหางบุกเบิกครับมื่อนี้ ทั้ง 4 คันเลย เกตค่าเกตแน่เลย อ้าวดันอีกเหรอ มันสูงครับดันลงจักหน่อยยังจะไถเข้ามาใหม่ ดูพี่ครูเราหน่อย วันนี้จอห์นเดียร์เล็กสุดนะครับ 76 แรง แต่ว่าผานเพิ่นนี่กว้างกว่าหมู่นะครับ กว้างกว่า 78 อีก กว้างกว่าทุกคันเลยครับนี่ สี่คัน เล็กพริกขี้หนูเขาเจ้าว่า อ๋อ อันนี้ดันอย่างเดียว ดันจนล้นเว้ย ถ่ายครูแล้วก็ไปถ่ายพี่ใหญ่เราหน่อย เดี๋ยวพี่ใหญ่เราจะน้อยใจ อันนั้นก็ดันปรับพื้นที่เหมือนกันนะครับ มาแล้ว มาแล้ว 7840 เทอร์โบ รู้สึกว่ามันสิแรงโพดครับคันนี้ ผานแตก ผานแตก <laughs> ผานใบหน้าแตก โอ้ จะไปใช้บาทนี่ โอ้ จะไปไหน ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือมื้อนี้ผมมาช้านะครับ เขาเจ้าไถสิแล้วเบิดล่ะ คนจะมาฮอด วันนี้เราอยู่กับสี่ค่ายดังครับ ยักษ์ใหญ่สี่ค่ายดัง ของรถแทรกเตอร์ ยอดนิยมของเมืองไทยนะครับ ฟอร์ด แมสซี่ คูโบต้า จอห์นเดียร์ ครบจบที่เดียวครับวันนี้ สุดยอดอีหลี เอา จังใด สิดันบ่ ดันคือเก่าบ่ เอา ดันก็ดัน เอา ดันให้ดูสักหน่อยก่อน ก่อนจะย้ายแปลงนะครับผม ไม่รู้ว่ามันสิย้ายแปลงไปไถอีกหม่องไหนนะครับเนี่ย มาฮอด แต่มาฮอดหม่องแรกก็บ่ทันแล้วผม อยู่ไกลกันนะครับ บ้านผมกับบ้านเพิ่น โอ้ เกรดถ้าเกรดเนี่ย เป็นมีด 8 ฟุตนะครับเนี่ย เอาครับผม คลิปนี้เฮาก็ว่าบ่ทันแล้วล่ะครับ เดี๋ยวไปตามต่อแปลงหน้านะครับ ว่าเพิ่นสิพาไปไถอยู่ไสเนาะ